ชื่อโครงการ สุขภาพดีวิถีไทยด้วยสมุนไพร ชุมชนหลวงพ่อบดบน เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 กองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร เขตคลองสาน สนับสนุนโดยนางอภิญญา แป้งหอม และคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม เขตคลองสาน หลักสูตรเทคนิคการพอกเข่าด้วยสมุนไพร วิทยากรโดยอาจารย์มานิต แสนเกษม ครูตู่ และคณะจากชมรมอาชีพนวดและสปาเพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม โทร 062 359 1661 เทคนิคที่ช่วยบรรเทาการปวดเข่า บริเวณเข่าอักเสบ หรือหัวเข่าบวม ตามกรรมวิธีแพทย์แผนไทยด้านหัตถการและสมุนไพรที่ใช้ส่วนใหญ่จะมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ ต้านการอักเสบ และกระตุ้นการไหลเวียนของระบบเลือด สูตรสมุนไพรพอกเข่าที่นิยมใช้ในสัดส่วนที่เท่ากัน ได้แก่ ตะไคร้ ใบมะขาม ฟ้าทะลายโจร ใบส้มป่อย ใบขี้เหล็ก ใบพลับพลึง ดินสอพอง น้ำมันงา วิธีทำสมุนไพรพอกเข่า1เตรียมสมุนไพรสดหรือแห้ง ล้างให้สะอาด จากนั้นนำไปตากแห้ง 2. นำสมุนไพรสดหรือแห้ง มาบดให้ละเอียด 3. ผสมสมุนไพรทั้งหมดใส่หม้อตั้งไฟเคี่ยวกับน้ำมัน และนำมาผสมดินสอพองที่บดแล้วจนได้เนื้อครีม 4. ทาครีมสมุนไพรลงบนบริเวณข้อเข่าที่มีอาการปวดบวม 5. ใช้แหลกสายพันรอบบริเวณเข่าที่ทาด้วยครีมสมุนไพร 6. ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที 7. แกะแหลกออกและล้างบริเวณข้อเข่าหรือส่วนที่ทาให้สะอาด ข้อควรระวังการพอกเข่าด้วยสมุนไพร ควรทดสอบการแพ้สมุนไพรก่อนใช้ โดยทาครีมสมุนไพรลงบนบริเวณท้องแขนผู้ให้บริการ จึงทาลงบนผิวที่มีอาการปวด หากผู้รับบริการมีอาการแพ้ คัน บวม แดง บริเวณเข่าอย่างรุนแรง ควรหยุดใช้และส่งต่อแพทย์ทันที ผู้ที่ต้องการพอกเข่าด้วยตนเองสามารถเลือกสูตรสมุนไพรได้ตามความต้องการ หรือโทร 062 359 1661 ขอคำปรึกษาแพทย์แผนไทยเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ ที่ทีมวิทยากรของชมรมอาชีพนวดและสปาเพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม